ทีนี้มันมีเรื่องข่าวปลอมอย่าแชร์ อันนี้ต้องจับนะคะ
ค่ะ
คือมีคนแชร์เรื่องแบงค์ชาติเนี่ยจะจัดโครงการช่วยเคลียร์หนี้ให้ประชาชน แล้วคนหนึ่งเนี่ยเคลียร์ให้สองล้านเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ปลอมนะ อย่าแชร์นะ ห้ามแชร์เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะคุณแชร์ไปเนี่ยเดี๋ยวแบงค์ชาติคุณจับคุณเลยนะคะ เนื่องจากว่าคือเรื่องจริงคือแบงค์ชาติไม่ได้มีโครงการให้ไปลงทะเบียน เพื่อช่วยเคลียร์หนี้ให้กับประชาชนแต่อย่างไร ถ้าคุณมีหนี้เนี่ยคุณต้องไปที่ไหน คุณก็ต้องไปที่ที่ท่านหนี้ในระบบไปที่แบงค์นั้นๆนะคะถ้าหนี้นอกระบบ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ไปซื้อสเกาะซะ <laughs> อย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าอันเนี้ยอย่าไปเชื่ออย่าไปแชร์ห้ามแชร์เด็ดขาดเลยนะคะท่านผู้ชมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
อา ค่ะ